สวัสดีครับชาวลัคนาธนูและราศีธนูทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงของราศีธนูในช่วงเดือนเมษายน 2564 นะครับ เป็นการทำนายรวมๆโดยทั่วๆไปไม่ใช่ทำนายดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นก็มีทั้งที่ตรงบ้างและบางท่านก็อาจจะไม่ตรงก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศีอยู่ด้วยกันหลายดวงเลยนะครับโดยดาวพุธจะย้ายราศี2ครั้งนะครับโดยจะย้ายวันที่ 11 เมษายนครั้งหนึ่งแล้วก็จะย้ายปลายเดือนนะครับ 29 เมษายนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับดาวศุกร์ก็จะย้ายในวันที่ 12 เมษายนนะครับส่วนวันที่ 14 เมษายนจะมีดาวย้าย2ดวงนะครับโดยดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษและในขณะเดียวกันนะครับดาวอังคารก็จะย้ายจากราศีพฤษภสู่ราศีมิถุนนะครับแล้วก็ดาวที่ไม่มีการย้ายราศีเลยก็มีอยู่ด้วยกัน3ดวงนะครับก็จะมีดาวพฤหัสนะครับอยู่ที่ราศีกุมนะครับแล้วก็ราหูอยู่ที่ราศีพฤษภแล้วก็ดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ดาวประจำตัวหรือดาวเจ้าเรือนของราศีธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีกุมภพสหัชชะนะครับโดยเพิ่งย้ายมาเมื่อวันที่ 29 มีนาคมก่อนหน้านั้นดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีมังกรกุมอยู่กับดาวเสาร์นะครับพฤหัสกับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ขัดแย้งนะครับแล้วก็ที่ราศีมังกรพฤหัสก็ยังเป็นนิจอีกด้วยนะครับฉะนั้นพอดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ที่ราศีกุมภพสหัชชะข้อดีก็คือความเป็นนิจของดาวพฤหัสหายไปนะครับพฤหัสมีกำลังมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นส่งผลให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นนะครับดาวพฤหัสแยกจากดาวเสาร์ตัวเองก็ดีขึ้นดาวเสาร์ก็ดีขึ้นนะครับส่งผลให้ความคิดความเครียดลดลงคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเครียดที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับดาวพฤหัสมาอยู่ที่ราศีกุมภพสหัชชะดาวพฤหัสที่ภพสหัชชะนี่อยู่ในเรือนของราหูนะครับและราหูเจ้าเรือนสหัชชะก็จรไปอยู่ที่ราศีพฤษภภพอรินะครับ ช่วงนี้ชาวราศีธนูก็จะเข้ากับคนได้ง่ายขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับจะคบหาใครจะสนิทกับใครเพราะว่าราหูอยู่ในเรือนของอรินะครับต้องดูดีๆอย่าไว้ใจอะไรใครง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์เดินทางพบปะจะเจอผู้คนเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรเข้าสังคมมีเกณฑ์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยกระดับฐานะให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะครับมีเกณฑ์ซ่อมบ้านเก่าต่อเติมบ้านเก่าหรือบางท่านอาจจะมีการซื้อบ้านใหม่เปลี่ยนรถใหม่เลยก็เป็นได้นะครับพอวันที่ 14 เมษายนดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษภพปุตตะนะครับอาทิตย์ที่ราศีเมษนี้เป็นอุดนะครับอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะ โยกหน้ากับตนุลักษ์นะครับส่งผลดีต่อชาวธนูทำให้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับชาวธนูได้ในอนาคตเป็นการเริ่มต้นใหม่เริ่มธุรกิจใหม่สำหรับเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับการงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพุธนะครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เมษายนดาวพุธอยู่ที่ราศีมีนภพพันธุนะครับดาวพุธที่ราศีมีนเป็นประเป็นนิจ ดาวพุธกุมอยู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์นะครับอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะและศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับพุธกับอาทิตย์นี่ก็เป็นคู่ประชาสัมพันธ์คู่วิชาการนะครับในขณะเดียวกันพุธกับศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับได้อสีติธาตุแม้ดาวพุธจะเป็นประเป็นนิจแต่ว่าได้อสีติธาตุเพราะฉะนั้นกำลังของดาวพุธก็จะกลับคืนมานะครับส่งผลให้งานของชาวธนูเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนได้รับผลตอบแทนที่ดีอาจมีการได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ มีคนนับหน้าถือตาการงานมั่นคงและยังมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถขยับขยายที่อยู่อาศัยให้มั่นคงกว่าเดิมนะครับพอวันที่ 11 12 และ 14 เมษายนดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษตามลำดับนะครับดาวอาทิตย์ที่ราศีเมษนี่เป็นอุดนะครับในขณะเดียวกันดาวศุกร์ที่ราศีเมษก็เป็นประแต่ว่าศุกร์กับอังคารสลับเรือนกันนะครับการงานก็ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีชื่อเสียงได้รับการไว้วางใจได้รับโอกาสใหม่ๆ assignment ใหม่ๆนะครับทำให้ชาวธนูได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถพิสูจน์ศักยภาพใครที่ประกอบกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยอดขายพุ่งกำไรเพิ่มลูกน้องบริวารให้การสนับสนุนอย่างดีนะครับ และแน่นอนครับดาวอาทิตย์เป็นอุดอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะเมื่อธุรกิจรุ่งเรืองการค้ารุ่งโรจน์สิ่งที่ตามมาก็คือเครดิตชื่อเสียงการเป็นที่ยอมรับในวงสังคมนะครับ พอวันที่ 29 เมษายนดาวพุธย้ายจากราศีเมษสู่ราศีพฤษภภพอรินะครับที่ราศีพฤษภดาวพุธก็จะไปกุมอยู่กับราหูนะครับพุธกับราหูนี่คู่ศัตรูนะครับ ก็ต้องระมัดระวังการอิจฉาริษยาจากคนรอบข้างจากคนใกล้ตัวอาจมีการเตะตัดขาถูกแทงข้างหลังถูกลอบแทงข้างหลังซึ่งเป็นธรรมดานะครับพอเวลาใครดีใครเด่นใครดังก็อาจจะมีคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้รวมถึงต้องระมัดระวังคำพูดเอกสารสัญญานะครับต้องดูให้ละเอียดรอบคอบหากเกิดข้อผิดพลาดอาจก่อให้เกิดความเสียหายฟ้องร้องถึงขั้นเป็นคดีความได้นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับดูให้ดีๆดูให้แน่ใจก่อนที่จะทำธุรกรรมใดๆนะครับการเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวเสาร์การเงินสำหรับเดือนนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสย้ายจากราศีมังกรไปอยู่ที่ราศีกุมย้ายเมื่อวันที่ 29 มีนาคมนะครับ ก่อนหน้านั้นดาวพฤหัสกุมอยู่กับดาวเสาร์นะครับพฤหัสกับเสาร์คู่นี้เป็นคู่ขัดแย้งนะครับแม้ว่าเสาร์จะได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ก่อนแล้วนะครับแต่ว่ามีดาวคู่ขัดแย้งซึ่งก็เป็นดาวที่ใหญ่เหมือนกันครับประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับดาวพฤหัสเข้ามากุม ก็จะส่งผลให้ดาวเสาร์ไม่สามารถส่งพลังแสดงพลังให้แก่ชาวราศีธนูได้อย่างเต็มที่นะครับ ฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสย้ายจากราศีมังกรมาอยู่ที่ราศีกุมการเงินของชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ความมั่นคงนะครับ ชาวธนูจะหาเงินได้เก่งขึ้นมีพลังในการขับเคลื่อนในการหาเงินได้มากขึ้น แต่ดาวเสาร์ก็คือดาวเสาร์นะครับจะได้มาแบบง่ายๆก็คงจะไม่ใช่นะครับต้องอดทนต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนถึงจะได้มานะครับแต่เหนื่อยแล้วรวยนะครับก็ถือว่าโอเควันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมีนภพพันธุนะครับดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์ที่ราศีมีนนี่เป็นอุดนะครับก็ส่งผลให้ชาวราศีธนูมีโชคทางด้านการเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ๆเรียกได้ว่าช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินไปหมดนะครับพอวันที่ 12 เมษายนดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษภพปุตตะนะครับดาวศุกร์ที่ราศีเมษนี่เป็นประนะครับแต่ดาวศุกร์ก็สลับเรือนกับดาวอังคารนะครับเป็นอนุเกษตรดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรอยู่ในภพปุตตะก็มีเกณฑ์มีโอกาสมีรายได้ใหม่ๆรายได้มาจากหลายช่องทางรายได้เข้ามาไม่ขาดมือนะครับ สำหรับคนที่ติดต่ออยู่กับสถาบันการเงินขอสินเชื่อขอเพิ่มวงเงินขอเพิ่มเครดิตไลน์ก็จะได้รับข่าวดีมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติส่งผลให้ชาวราศีธนูเริ่มเข้าสู่โหมดการเงินที่มั่นคงนะครับสุขภาพนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวจันทร์นะครับ ดาวราหูอยู่ที่ราศีพฤษภภพอรินะครับก็ต้องระมัดระวังความเครียดความหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนความดันหรือว่าไมเกรนนะครับ ในขณะเดียวกันดาวอังคารจรอยู่ที่ราศีพฤษภภพอริเหมือนกันนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุผ่าตัดระบบเลือดความดันนะครับ วันที่ 14 วันที่ 15 วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 19 วันที่ 20 วันที่ 21 แล้วก็วันที่ 28 วันที่ 29 เมษายนระมัดระวังนิดนึงนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับความรักนะครับเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวพุธช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เมษายนดาวพุธอยู่ที่ราศีมีนภพพันธุเป็นประเป็นนิจนะครับดาวพุธกุมอยู่กับดาวศุกร์ เพื่อจะคบหากับใครก็ดูดีๆนะครับระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก่อนเวลาอันควรโดยเฉพาะสาวๆนะครับและบางทีคนที่เข้ามาก็อาจจะโสดไม่สนิท เราอาจจะกลายเป็นมือที่3แบบไม่รู้ตัวนะครับพอวันที่ 11 เมษายนดาวพุธก็ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษภพปุตตะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูก็จะดูมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้ามนะครับ คนโสดก็มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่คนรักส่วนคนที่แต่งงานแล้ววางแผนมีบุตรมีทายาทก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะครับพอวันที่ 29 เมษายนดาวพุธก็ย้ายครับย้ายจากราศีเมษสู่ราศีพฤษภภพอรินะครับดาวพุธที่ราศีพฤษภก็จะย้ายเข้าไปกุมอยู่กับราหูนะครับพุธกับราหูเป็นคู่ศัตรูนะครับคนที่มีคู่อยู่ก็ต้องระมัดระวังการกระทบกระทั่งขัดแย้งต้องใช้สติต้องใจเย็นๆนะครับหลีกเลี่ยงการประทะทางอารมณ์นะครับ บางครั้งอาจมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ชาวธนูต้องใจเย็นๆมีปัญหาอะไรค่อยพูดค่อยจาตั้งสติให้มั่นใช้สติให้มากนะครับแล้วก็ในวันที่14 เมษายนนะครับดาวอังคารนะครับจรจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนภพปัตตนินะครับ อังคารเล็งลักนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ อังคารเล็งลักนี่ก็มีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งมีปากมีเสียงกับคู่ครองคนรักได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นมีอะไรขัดหูขัดตาขัดใจก็ต้องใจเย็นๆใช้สติเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วความรักของชาวราศีธนูก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โชคลาภนะครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวศุกร์วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 เมษายน ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมีนภพพันธุ ดาวศุกร์ที่ราศีมีนเป็นอุดนะครับ ฉะนั้นชาวธนูก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้รับเงินก้อนใหญ่ๆ โชคที่เกี่ยวกับพันธุ โชคที่เกี่ยวกับบ้านที่เกี่ยวกับรถนะครับ พอวันที่ 12 เมษายน ดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษภพปุตตะนะครับ ดาวศุกร์ที่ราศีเมษนี่เป็นประนะครับ ดาวศุกร์ก็จะกุมอยู่กับดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธ อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับ อาทิตย์เจ้าเรือนสุภะอยู่ในภพปุตตะก็มีเกณฑ์ที่ดีในการเสี่ยงโชคได้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นดาวเกตจรอยู่ที่ราศีตุลภพลาภะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้โชคด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นทำบุญไหว้พระขอพรมีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนานะครับ หาเวลาไปทำบุญไหว้พระขอพรและอย่าลืมเสี่ยงโชคอาจมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคติดมือกลับมาด้วยก็เป็นได้นะครับ แบบว่าบุญก็ได้โชคก็ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ขอให้ชาวธนูเพลิดเพลินกับการงานการเงินและก้าวข้ามทุกปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาได้โดยง่ายและมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูของเดือนเมษายน 2564 อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ